รายการธรรมรสธรรมรัตน์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพพวรารามในตอนจุดเปราะบางของผู้นำยืนยันต่อความคิดเห็นของตนเองไม่อดทนต่อคำวิจารณ์นะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตโนปิปเรสัญจะ อัฏฐาวโห วะคันติโกติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อธิบาย พุทธภาษิตข้างต้น ซึ่งแปลได้ความว่า ผู้ที่จะทำประโยชน์ตนและประโยชน์ต่อสาธารณชน ต้องมีขันติธรรม พระพุทธพจน์นี้ ถ้าวิเคราะห์วิจัย สามารถขยายความได้ให้เกิดประโยชน์แต่ตน สามารถนำไปสั่งสอนได้ ได้เคยคุยกับสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ อดีตเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรว่า หลวงพ่อ เราเป็นผู้ตั้งโครงการนำเณรภาคเหนือมาเลี้ยง แล้วก็อยู่ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ของ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า อาตมาก็ถามหลวงพ่อ ทำไมชอบเทศเรื่องนี้ เวลาอบรมพระอ้าว ท่านบอกถ้าเรียกอาตมาแกก็ต้องรู้สิ ว่าคนจะทำประโยชน์กับคนอื่นได้นั้นต้องทำประโยชน์ตน พอศึกษาศึกษาเล่าเรียนได้เนี่ยมันต้องมีขันติธรรม ผึ้งเนี่ยนะ มันไปหากินได้เนี่ยฝนตกแดดออกลมแรง มันก็ไปเข้ามาจนได้แหละชีวิตมนุษย์ ต้องทำประโยชน์ตนด้วยความขยัน อดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ ขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ และสิ่งเหล่านี้จะต้องให้เป็นอุปนิสัย แต่ขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือต้องมีความอดทน ถามว่าประหยัดต้องอดทนไหมต้องอดทนต่อความอยาก ขันติมันต้องอดทนต่อความอยากหรือจะมี อารมณ์โกรธอะไรต่ออะไรสารพัดความเกียจคร้าน และเมื่อทำประโยชน์ตนได้แล้ว จึงจะทำประโยชน์คนอื่นได้อย่างบริบูรณ์เขาเรียกส่วน ส่วนที่เหลือจะกำลังกายกำลังปัญญา กำลังทรัพย์ แต่ถ้าประโยชน์ตนไม่สำเร็จเกียจคร้าน อย่าหวังการทำประโยชน์แก่คนอื่นเลย ก็สนทนากันเรื่องนี้ นี่ท่านก็สิ้นไป นานแล้ว ท่านก็เมตตาอาตมา มากๆเชียว พระพุทธพจน์ที่เด็ก กล่าวมาแล้วนี้ มันสอถึงภาวะผู้นำที่จะทำประโยชน์แก่ผู้อื่น แล้วก็บอกว่าจุดเปราะบางของผู้นำ คราวที่แล้วว่า ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น ประการต่อมาคือยืนยันแต่ความคิดเห็นของตน ยืนยันแต่ความคิดของตนนี่เป็นอันตราย ฉัน หรือกูคือผู้ถูกต้อง มักจะปรามดุตวาดคนอื่นเมื่อเขาจะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยคิดว่าเขาด้อยกว่า แล้วถ้าอย่างนี้จะจะพัฒนาองค์กรได้อย่างไร องค์กรที่ก้าวหน้านั้นโอ้โหการประชุมนี่ สำคัญที่สุดท่าน การประชุมสำคัญที่สุด เกิดปัญหานี้เขาต้องประชุม ถ้าประชุมไม่ได้เขาต้อง conference ประชุมทางทางไลน์เขาเรียกไลน์กลุ่ม แล้วก็จะนัดหมายและประชุมด่วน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  แล้วไลน์กลุ่มมันก็เป็น ความลับของ อะไร ของในกลุ่มนั้น ก็จะมีอะไร room ใช่ไหมก็จะมี room ฮะ จอมันขึ้นนี่ ขึ้นทุกคนเลย ในองค์กรเช่นนั้นมักจะประสบความเจริญ แต่องค์กรแต่ผู้นำองค์กรที่ยืนยันแต่ความคิดเห็นของตนนั้น มีนิสัย อาจจะเกิดจากการถูกกดขี่ มาตั้งแต่ ยังน้อยๆ โดยไม่ได้นึกเลยว่า ต่อไปเราจะไม่ทำแบบ ผู้นำของเราที่เป็นแบบนี้ แต่ที่เวลากลับเอานิสัยที่เคยปวดร้าวช้ำตรมเอามาใช้กับคนอื่น ไปไม่ได้ไปไม่รอดล่มจม แล้วถ้า องค์กรนั้นเป็นองค์กรเกี่ยวกับราชการล่ะท่านจะเป็นยังไง แล้วก็จุดเปราะบางก็เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ว่านั่นคือความผิดพลาดของอุปนิสัย ของการเป็นผู้นำ เอ่อองค์กรเล็กหายนะเล็กๆแล้วไม่มีโอกาสเจริญขึ้น อย่าอย่างหายนะแบบใหญ่ๆแล้วก็มักจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยนะ มักจะเป็นอย่างนั้นเสียด้วยสิ วันที่อาตมาออกอากาศนี้หรือเผยแพร่ภาพนี้ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ออกอากาศอย่างเดียวออกอวกาศนะท่านนะ แต่อวกาศมันยิงลงมาสู่ บรรยากาศ อีกหน่อยมันก็ยังอยู่ในโลกใบนี้ถ้าคนรุ่นนี้แก้ไม่ได้ เอาไว้คนรุ่นหลังเพราะคนรุ่นหลัง เขามักจะศึกษา วิธีการทำงาน ต้องเชื่อว่าคนรุ่นหลัง รุ่นหลังพระอาตมากันแล้วกัน ก็นับสินะ นับว่าเรามันอยู่ในเอ่อ เจเนอเรชันอะไร ก็นับเด็กปัจจุบันว่าเด็กที่เกิดมาเป็น Z ก็ลอย้อนเรามาสิโอ้โหเรานี่มัน ล้าหลัง ทางด้านภาษาทางด้านการศึกษา เมื่อล้าหลังทางด้านการศึกษาโดยยุคนั้นๆเมื่อล้าหลังในด้านภาษามันก็ตกยุค แล้วยังถ้าเกิดมีอุปนิสัยแบบนี้อีกล่ะ บางคนถึงไม่ยอมปล่อยไง อาตมาก็บอกปล่อยเถอะ อายุเยอะแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบแล้วอายุเยอะแล้ว ปล่อยให้เด็กๆเขาทำให้ลูกมันทำเถอะ ให้หลานมันทำเถอะ ไม่ไว้ใจไม่มีประสบการณ์ ก็เราไม่ให้ไม่ให้โอกาสคนไม่ให้โอกาสจะมีประสบการณ์ยังไงจะมีประสบการณ์อย่างไร ถ้าให้โอกาสเขาต้องมีประสบการณ์หรือบางทีเขาคิดไว้แต่เราไปปรามความคิดเขา แล้ว เราจะอยู่ได้กี่ปีเนี่ยแล้วเราทำเพื่อใครเราทำเพื่อเขาต้องส่งมรดก คือธุรกิจกิจการ ต่อต่อไปให้เขา องค์กรบางองค์กรเขาจึงตั้ง สถาบันอบรมของเขาเอง ตั้งวิทยาลัยของเขาเองตั้งมหาวิทยาลัยของเขาเอง เอกชนมี แล้วเขาประกาศนะ เมื่อให้ทุนการศึกษาแล้ว เราจะเก็บค่าเทอมให้ทุนการศึกษาแล้ว คนเหล่านั้นจะต้องมาเป็นพนักงานบริษัทเขา และบริษัทเขาก็เป็นมหาชน คุณอยากรวยคุณก็มาช่วยกันทำงาน สร้างอุปนิสัยอย่างนี้ เราจะเห็นองค์กรบางองค์กร ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนจำกัดความใหญ่ไม่อยู่จนต้อง เอ่อเป็นบริษัทมหาชนเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ระบบราชการมันเข้าถ้าจริงๆนะ ระบบราชการเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ แล้วเอา นะ เอาผู้บริหารระบบราชการระดับสูงนะ ไปบริหารองค์กรนะสร้างตัวไม่ได้ อุปนิสัยไม่มี แล้วพอ เอ่อสมัยก่อนก็ได้ดิบ พอต่อมาคิดว่าได้ดีก็มักจะมี มีอำนาจปากก็แบะตาก็หลีหัวก็คลอกแคลก ใครค้านอะไรก็เอาแล้ว กลายเป็นว่าอะไรฮะค้านแรงๆเข้าก็กลายเป็นว่า เอ่อผิด วินัยข้าราชการ เล่นงานแกอีก เกลียดชังอีกโธ่เรามาจากไหน เราเนี่ยมาจากไหนท่าน คิดดูสิ แล้วมันเจเนอเรชันอะไร มันล้าหลังแล้วคนโบราณแล้วนะ ถึงไปเรียน ไปเรียนต่อเพราะได้ปริญญาปริญญาก็จ้างเขาทำปริญญาโทนี่ท่านท่านผู้ชม จ่ายครบจบง่าย อาตมาเนี่ยเป็นด็อกเตอร์สองสองด็อกเตอร์บอกพอพอพอ ใครมาเสนอท่านคุณจะถวายบอกไม่เอาอะ ถามทำไม ก็คุณถวายด้วยความเคารพ เอาไปให้เอกชนหรือนู่น เจ้าวาดรุ่นหนุ่มๆนู่นที่เขาบริหารวัดนู่น ถึงเขาได้ปริญญาโทแล้วปริญญาเอกแล้วคุณก็ให้อีกสาขาหนึ่งเพราะในหนึ่งวัดมันมีหลายสาขาก็ได้ อ่าอย่างวัดอะไร ผาซ่อนแก้ว ท่านดูผาซ่อนแก้ว ทำไมเอาไม่เอาละไม่เอาศิลปกรรมศาสตร์ไปถวายท่านละ ถ้าเป็นอาตมานะ เป็นสภาคณาจารย์ของวิทยาลัยต่างๆนะวัดผาซ่อนแก้วต้องเอาศิลปกรรมศาสตร์ไปถวายท่าน เพราะเราเราสร้างไม่ได้พระคิดยังไง อาที่วัดบ้านอาตมาอำเภอเสนา วัดกลางคลองวัฒนาราม วัดกลางคลองก็แล้วกัน โบสถ์เป็นสีม่วงอ่ะ เจ้าวาดทำองค์เดียว คิดองค์เดียว เมื่อคิดองค์เดียวแล้วแต่มีลูกมือทำ ถึงมันจะช้าหน่อย แต่เป็นโบสถ์สีม่วงนะท่านนะ ถ้าอาตมาเป็นนะ สถาบันราชมงคลนะ หรือสถาบันราชมงคลบวชเพาะช่าง เอาปริญญาไปถวายท่านไป พระแบบเนี้ยไปดูทุกวัดทุกวัดที่ท่านสร้างไปดูไปดูสิท่านสร้างอะไร นี่ก็มีพระวัดพิชญาติผู้ช่วยเจ้าวาดอยู่องค์หนึ่ง ท่านเป็นชาวภาคเหนือ เรียกวัดม่อนพญานาค พริกป่า ที่อำเภอของท่าน แล้วก็ม่อนพญานาคนี่ม่อนแปลว่าอะไรไม่รู้นะฮะเป็นม่อนแปลว่าถ้ำหรือชุมนุมพญานาค ท่านก็สร้าง พญานาคเทพเดี๋ยวนี้คนเยอะแยะไปหมด แต่ ท่านไม่ได้ทำคนเดียวนะใครแนะนำท่านก็ทำมาประชุมกันท่านก็ทำได้ชมเชยท่าน คนแบบนี้คนฉลาดคนถวายปริญญา แต่ที่เราที่เรียนๆกันเนี่ยนะฮะ อาตมาบรรยายนะ เพื่ออะไร เพื่อสิทธิกระจายกันไปสิท่าน แล้วหลักสูตรเร่งรัดด้วยสิ บรรยายแล้วเบื่อ แล้วพวกนี้ก็จะสร้างอุปนิสัย แต่อยากจะบอกว่า คนเราเนี่ย ผู้นำที่มีจุดเปราะบางคือ ยืนยันแต่ความคิดของตน อย่างนี้เป็นจุดเปราะบาง แล้วหัก หักบางทีก็โค่น ไม่อดทนต่อคำวิจารณ์ ในตอนนี้สองข้อนะฮะ ไม่อดทนต่อคำวิจารณ์คือถ้าใครวิจารณ์แล้ว เดือดดาล โกรธ หาว่าดูถูกสติปัญญา แปลว่าคนฉันต้องถูกคนเดียวเหรอ แล้วมีการตบโต๊ะกันด้วยนะ เกลียดชังสาปแช่ง คนเรามันจะถูกได้ยังไงเล่า พุทธเจ้ายังบอกเลยว่า พระภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เธอต้องทำสองประการ หนึ่งปรโตโคสะ ฟังเสียงของคนอื่นบ้าง เสียงสะท้อนของคนอื่นบ้าง คือฟังความคิดของคนอื่นนั่นเอง เพราะพระองค์ทำอย่างนั้น ถ้าเราอ่านให้ดีในอ่านพระไตรปิฎก อ่านชาดก อ่าน ธรรมบทท่านจะเรียกว่า ในยามเย็นพระพุทธเจ้าจะเข้าไปหาภิกษุแต่พระองค์ฟังมาแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้ฟังนั้นก็จะถามภิกษุทั้งหลาย เธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุจึงกราบทูลว่าด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้พระพุทธเจ้าข้า แล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างไร แม้แต่ วิจารณ์ตัวพระพุทธองค์เอง และท่านลองคิดดูสิ พุทธเจ้าเปิดโอกาสให้วิจารณ์พุทธองค์เองวิจารณ์องค์การคณะสงฆ์ เคยเล่าท่านผู้ชมได้ ได้ได้ได้ชมได้ฟัง ว่าสมัยก่อน เมื่อข้ามสนทนาธรรมกันแล้ว บาสกบาสิกาภิกษุสามเณร ก็นอนด้วยกันได้ แต่การนอนของเด็กๆของเณรเล็กๆของประชาชนมันเขาเรียกระคนกัน กิริยาอาการมันก็ ดูไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใส คนทั้งหลายก็วิจารณ์กัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถามภิกษุว่าเธอ ตั้งข้อสนทนากันด้วยเรื่องอะไรวิจารณ์เรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพฤติกรรมของการสนทนาธรรมพระองค์จึงตรัสว่า ห้ามพระภิกษุกับอนุปสัมบัน นอนในที่มุงเดียวกัน เหมือนศาลาใหญ่ๆอย่างเงี้ยท่านที่สนทนาธรรม ห้ามนอนที่ในที่มุงเดียวกัน แล้ววันหนึ่งก็เกิดปัญหาไม่กี่วันเกิดปัญหา เกิดปัญหาว่า เมื่อสนทนาธรรมเสร็จแล้วฆราวาสเขาก็กลับ ก็เหลือพระ กับสมณเณรราหุล ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้า พอถึงเวลาภิกษุทั้งหลายก็บอกเณร เมื่อวันก่อนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกพุทธบัญญัติว่าห้าม พระภิกษุอนุสัมบันนอนในที่มุงเดียวกัน เณรต้องไปหาที่นอน ดึกแล้ว เณรจะไปไหนล่ะท่าน จะไปหาพระพุทธเจ้าก็ยืนมองกุฏิ ก็นอนในที่เดียวกันไม่ได้ ไปยืนมองพระสากุฏิพระสารีบุตรเณรก็เข้าไปนอนไม่ได้เพราะห้าม ทำไงอ่ะ เหลืออีกที่เดียวเท่านั้นน่ะ ที่ไม่มีพระนอนคือ เวจกุฎีของพระพุทธเจ้า สมัยนี้เขาเรียกส้วมหรือห้องน้ำเณรก็เลยถือจีวรไป เปิดเวจกุฎีเปิดเวจกุฎีนะก็เข้าไปนอน ผ้าปูแล้วก็นอนหลับไป พอเช้ามืดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องเข้าไป ชำระสะสง พระสรีระแล้วเข้าไปในเวจกุฎีก็ธรรมชาติของมนุษย์ แต่ว่าโดยธรรมชาติก็คือว่า จะต้องกระแอมกระไอให้เสียงก่อนหรือเคาะ ด้วยเหตุผลสองอย่างคือหนึ่ง ถ้ามีสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายจะได้หนีไปต้องให้เสียงแต่ไกลๆสอง ถ้าเพื่อ ผีที่มากินอสุภะ คือมูล จะได้หนีไปวิญญาณมันมากินมูล สมัยอาตมาเป็น เป็นเณรก็ต้องทำอย่างนั้น เวลาเดินจากกุฏิเนี่ย จะไป อะไร ไปเวจกุดี ข้างๆป่าช้าเขาจะติดกับป่าช้าศพเยอะ จะต้องให้เสียงดังๆไปก่อนนะใครแอมกระไอ พูดอะไรไปก็แล้วแต่แล้วเคาะสะพงสะพานไปเพื่ออะไร เพราะข้างล่าง วิญญาณเพื่อผีเปรตมันจะที่มันกินจะได้หนีกลับไปไม่งั้นเราก็พังงะ ส้วมติดกระดินเนี่ยเป็นส้วมร่องเลยท่าน ไม่ใช่เป็นงี้หรอก พอจะได้นั่งส้วมซึมนี่มาอยู่กรุงเทพแล้วนะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนี่ บ้านอาตมาอำเภอเสนาเนี่ยไม่มีส้วมซึมนะท่านนะใช้ส้วม ใช้อะไร เอ่อสองอย่างก็คือขุดหลุม มกระดานพาด เอ่อแล้วก็เอาใบ ใบละใบจากหรือใบตาลมาปิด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  ทั้งพระทั้งคนเขาทำอย่างนั้นสองไปทุ่ง ต้องไปถ่ายทุกกลางกลางทุ่ง พุทธเจ้าก็ทรงให้เสียง สมณเณรราหุลไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ ลุกขึ้นมา เก็บ ผ้าน้อยๆก็นั่งประนมมือรอพุทธเจ้าก็ เปิดเวชกุฎีเข้ามา ก็ถามสมณเณรถามเณร ทำไมมานอนที่นี่ล่ะลูก สมณเณรราหุลก็ ตอบพระองค์ว่าเพราะ พระพุทธองค์ ได้มีบทบัญญัติว่าห้ามอนุปสัมบัน นอนในที่มุงเดียวกับนอนในที่มุงอันเดียวกับพระสงฆ์ เย็นอีกวันหนึ่งพุทธเจ้าทรงปรารภเรื่องนี้ ซึ่งทรงบัญญัติว่าให้นอนได้ไม่เกินสามวัน เมื่อเกิดปัญหาอีกท่าน เกิดปัญหายังไงฮะ ก็เพราะที่มุงอันเดียว แล้วแต่คนมันเยอะกับที่ถ้าถ้าเณรมันเยอะล่ะ เออเขาก็บอกที่บังด้วย เหมือนห้องเนี่ยห้อง กุฏิที่อาตมาบันทึกรายการห้องคณะกลางเนี่ย มีที่มุงอันเดียวนะท่านนะ แต่ทำไมจึงแบ่งเป็นห้องเล็กข้างหน้า เรียกว่านอนในที่มุงอันเดียวกันได้ แต่ ที่บังมีประตูปิดนี่วินัยเลยนะ กุฏิวัดสุทัศน์เนี่ยวินัยเลยถ้าเกิดมีสมณเณรหรือฆราวาสมานอนในยามเจ็บป่วยเนี่ย เอ่อพอเสร็จแล้วปิดประตูเนี่ยเขาเรียกที่ ที่มุงอันเดียวกันที่มุงที่เดียวกันได้แต่คนละที่บังกัน อาตมาเป็น เด็กๆวัดเป็นสมณเณร เอ่อนอนกับหลวงปู่ได้สามวันเด็กทุกคน บอกพระสงฆ์ด้วยว่าเขาปฏิบัติกันอย่างนี้นะ พอนอนได้สามวันต้องไปนอนหน้ากุฏิ เพราะปิดกุฏิมันก็เป็นที่อะไร ที่มุงเดียวกันแต่ที่บังต่างกันไม่เห็นกัน เพราะธรรมชาติถ้าคนนอนด้วยกันเกินสามคืนเนี่ยกิริยาอาการมันจะ เอ่อมันจะปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ถ้านอนด้วยกันสามวันมันจะรักษากิริยาของเราอยู่ ที่เล่ามาดังนี้ก็เพราะว่าพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ปรโตโคสะฟังเสียง ผู้อื่น วิจารณ์บ้าง ประการที่สองโลกวัชชะฟังคำติเตียนของชาวบ้านของพระรูปอื่นชาวบ้านบ้าง แม้แต่ต่างศาสนานะ อย่าเห็นว่าคำติเตียนคำวิจารณ์ต่างศาสนาเป็นศัตรู ถ้าเห็นเป็นศัตรู เราก็จะไม่สนใครคำติเตียนแล้วจะกระเดือดดาล ถ้าโลกวัชชะนั้น เขาโจทย์กันมากมาย ถึงแม้เป็นอาบัติเล็กน้อยมันก็อยู่ไม่ได้ ง่ายๆท่านผู้ชม พระภิกษุดื่ม ดื่มอะไรของมึนเมาเนี่ยอาบัติปาจิตตี แต่ ชาวบ้านเขาถือไง ว่าชาวบ้านเขาถือต้องสึกนะ ไอ้เครื่องดื่มตาพญานาคอะไรเนี่ยอาตมาก็ไม่เคยของมึนเมาเนี่ย อาบัติเล็กน้อยแต่ชาวบ้านเขาติเตียนเขาเรียกโลกวัชชะเป็นโทษของทางโลกเขา เขาติเตียนอย่างรุนแรง เมื่อติเตียนอย่างรุนแรงต้องสึกนะ อยู่ไม่ได้การที่พระสูตรฉันข้าว ในเวลาวิกาล ทำให้ป่วยไข้ฉันด้วยความคึกคะนอง ชาวบ้านเขาติเตียนบ่อยๆเข้า สึกง่ายๆงั้นเองท่าน เพราะภิกษุทั้งหลาย สามเณรทั้งหลาย ดำรงชีวิตญาติโดยศรัทธาของชาวบ้านถ้าเขาบ้านชาวบ้านเขาไม่ศรัทธา ก็ไม่ได้ แต่บางกรณีชาวบ้านเขาอนุโลมวินัย ได้ เขาเรียกชาวบ้านอนุโลมวินัยไง มีหลายสิกขาบทที่ปัจจุบันนี้ต้องอนุโลมพระวินัย อย่าเป๊ะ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 ตามนั้นเขาเรียกอนุโลมวินัย หมอบอกว่าพระภิกษุเป็นไม่สบายไปอย่างนี้บังคับให้ภิกษุฉัน อาหาร มื้อเย็นแล้วก็ฉันยา นี่อนุโลมวินัยนะ เพราะถือว่าอาหารเป็นยาอาหาร ไม่ใช่เป็นยาไส้ขาดอย่างเดียว แต่ว่ามีผลในทางการรักษาโรค เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมทั้งหลาย คิดเยอะๆพระสงฆ์ทั้งหลายก็คิดเยอะๆว่าการเป็นผู้นำนั้นจะทำอย่างไร รัตนตยานุภาเวนะ ขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวี ให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักสามองค์ธรรมพุทธา ทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสาร ให้ทุกท่านได้ยนมรรคผลนิพพาน มีสุขสำราญ ทุกประการเทอญ อาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามา บัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมุติยุติ พระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะ การเป็นผู้นำนั้นจำเป็นต้องมีขันติธรรม คือต้องอดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อความตรากตรำ อดทนต่อความเจ็บใจ หรือหากเราน้อมนำคติธรรมที่ท่านเจ้าคุณได้เทศนาในวันนี้มาเป็นแนวทางในการทำงาน คือจะต้องมีความขยัน อดทน ประหยัด ซื่อสัตย์ และพัฒนาฝีมืออยู่เสมอ เราก็จะสามารถเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะพัฒนางานไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเองนะคะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ